ตืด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 ติดวันนี้ผม rockkiller นะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Play for Laughs โอ้เย่ รายการที่จะทำให้คุณขำอย่างเดียวเลยนะผมก็เล่นไปคุณก็ขำไปนะครับ นี้มาเล่น Mario Nintendo ครับ1985 สุดยอดจะโบราณนะครับเกมคลาสสิกในตำนานนะไปดูกันเลย Enter ไปเลยมา ตืดตืดตืดเอ้าไอ้เหี้ยพื้นน่ะ ไม่มีพื้นเหรอวะ ไอ้เหี้ยเล่นไงวะโดดโดดโดด โดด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 มาแล้ว แล้วก็ค่อยๆถอยออกมาถอยออกมา โดดโดดไอ้เหี้ยพ่อไม่ให้เดอะแมทริกไงเหี้ยโคตรไกลเลย ไปไงวะเหี้ยหรือว่าไปเร็ววะ เร็ว ไปเร็วโอ้เหี้ยเร็วเกินไม่โดดเลย ไม่ ทางสมาธิ ไงวะ แม่งก็ไม่ถึงอยู่ดีไอ้เหี้ยปลาหมึกอะไรมึงเนี่ยมาอยู่เหี้ยตรงนี้เนี่ยอยู่ในน้ำวะ มาล่อหลอกกูเหรอล่อหลอกกูเหรอเฮ้ยโอ้ยแม่งเป็นธรรมชาติเลยอ่ะโคตรเจ๋งอ่ะ ไปไงต่อวะเฮ้ยจุ๊บจุ๊บจุ๊บ เฮ้ยเฮ้ยเห็นทางแล้วเห็นทางแล้ว เฮ้ยปล่อยให้เหี้ยแท่งไฟแท่งไฟเหรอไม่ได้แดกกูหรอก เฮ้ยเก็บเพชรเก็บเพชรจุ๊บว้าวโอ้เย่กูตัวใหญ่แล้วโอ้เย่เย่เย่ เฮ้ยอะไรอ่ะเออคูดอกไม้ คูดอกไม้โอ้เย่โอ้โอ้เชี่ยเฮ้ย เฮ้ยกี่พื้นมันยุบปะวะหรือตาฝาดวะ เชี่ยอะไรวะ ดอกไม้มึงเยอะไปปะเนี่ย ตืดตืดตืดมาแล้วตืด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 ไอ้เหี้ย ไม่ยืนวะไม่ยืนมันกล่องวะมาริโอ มีกดปุ่มเกาะวะ Assassin's Creed จึ๊บจึ๊บโดดเหยียบเข้ามา รอแท่งไฟไปรอแท่งไฟไปโดดเก็บเก็บเก็บเพชรเก็บเก็บเก็บเพชร เก็บเพชร โอ้เย่โอ้ คุณดอกไม้โอ้เย่ เฮ้ยโอ้โห ต้องชาร์จก่อนวะต้องชาร์จ ตัวแม่งหนัก ลองไม่เก็บดูดีกว่าไอเห็ดเหี้ย ไอเห็ดเหี้ยแม่งทำให้โดดลำบาก เย่โอ้เย่ ไม่เก็บเว้ยไม่เก็บเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเราคุณดอกไม้ คุณดอกไม้ เย่โอ้เย่ ชาเอ้าเชี่ยเฮ้ย เชี่ยกูไม่อยากได้เหรียญตรงนี้มึงมาหลอกอะไรกูเนี่ย อีกกล่องเหี้ย เราเลยไม่ทันได้โดดทำเสียสมาธิเนี่ย เฮ้ยมีกล่องใสด้วยเหรอวะเหี้ยเหี้ยอะไรต้องเยอะจังวะ กับดักมันเยอะไปวะเนี่ย เอ้า แล้วทำไมมึงไม่เข้าในหลุมล่ะไอ้มาริโอไอ้เหี้ยหนวด เฮ้ยจุ๊บไปแล้วโดดเหยียบปลาหมึกเข้ารู รอแท่งไฟไปรอแท่งไฟไปเย่โอ้เย่เฮ้ยเก็บดีกว่าเว้ย จุ๊บโอ้ เย่โอ้เย่ ไปคูดอกไม้คูดอกไม้เฮ้ยตรงนี้มีอะไรไหนวะสัตว์นี่ แล้วกูไปไงเฮ้ยจึ๊บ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 ไอ้เหี้ยทำไงวะ ชาร์จเหรอเฮ้ย3 2 1ว้าวว้าวเฮ้ยมาแล้วเย่โอเย่เฮ้ยเห็ด fuck you fuck you fuck you ไอ้เหี้ย เฮ้ยแล้วกูไปไงอ่ะไอ้เหี้ยรูมันเล็กจังวะ เฮ้ยเย่โอเย่โอเย่ เฮ้ยรอจังหวะมาแล้วเฮ้ยก้มเฮ้ยเหี้ยไอ้จะปุ๊บโดดเข้าไปโดดเข้าไป เหี้ยโดดเข้าไป โดดโดดเฮ้ยโดดโดดอ้าวโดด ยากไปปะเนี่ย เชี่ยต้องไปเริ่มใหม่เนี่ย โดด เอ้าอ๋อเฮ้ยเริ่มนี้เว้ยเริ่มนี้เว้ยเฮ้ยเฮ้ยแจ่มเลย ฮึบจึ๊บเชี่ยเยี่ยมวะนี่ไปแล้ว ไม่ได้ว่ะ เอาใหม่เอาใหม่ อุ้ยไปแล้วไปแล้ว ไม่ได้เว้ย ติด ค่อยๆเพื่อน เฮ้ยเฮ้ยเกือบถึงแล้วอะ เชี่ยเห็ดเลยสัตว์แม่งรบกวนสมาธิว่ะ โดดไปเหยียบหัวเห็ดแม่งเลยขึ้นไปขึ้นไปไว้ไอ้เชี่ยไม่ทัน รอด้วยว้าวไอ้ไม่ทันเว้ยเฮ้ย สองไปแล้วเชี่ย ไม่ไปไงวะ ฮึบฮึบ สเต็ปเดิมเหยียบเห็ดด้วยสัตว์ มา เฮ้ยกูไปเอ้ยว้าวเฮียโคตรเสียวเลย ว้าวไปได้แล้วไงต่อวะ เฮ้ยเห็นทางแล้ว3 2 1ไปแล้วไปแล้วเฮ้ยเจ็บเฮ้ยเฮียอะไรเนี่ย กล่องเฮียนี่แกสัตว์นี่ ยากจังวะ ฮึบ ฮึบ เหยียบเห็ด โดดเข้ามา จิ้วไอ้เฮียไม่ทัน จิ้วไอ้เฮียไม่ทันแล้ว จิ้ว อะไรวะ ไม่ต้องโดดแล้วก็หันหลบด้วยวะ สงสัย เย็นเย็น มารอแล้วไปไอ้เชี่ยไม่ทัน รอแล้วไป รอแล้วก็ไปรอแล้วก็ไอ้เชี่ยเอาแล้วเฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย ไม่ทะลุไปเลยอ่ะ ขอแนะนำว่าอย่าเล่นดีกว่าเกมนี้แม่ง ทำเสียเวลาชีวิตมากเลย โดดอีกที ไอ้เหี้ยทันด้วยดิพอขึ้นปุ๊บไปเลยเข้าใจป่ะไอ้สัส สดชื่นยังไงไม่รู้อ่ะ เฮ้ยชอบอ่ะเกมเนี่ย เล่นแล้วแม่ง ทำให้มีกระปี้กระเป๋า อะไรวะชีวิตชีวา โคตรเฮ้ยชีวิตชีวาเฮ้ยชีวิตชีวาไอสัตว์เอ้ย ชีวิตชีวา ทำให้มีพลังงานพลังใจว้าว ไอ้เหี้ย ตึ๊ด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 เฮ้ยเชียวเฮ้ยจุ๊บ เฮ้ยเอ้าไอ้เหี้ย เอ้าเฮ้ยทำไงวะ ทำไงให้ทะลุไปวะ โกงแม่งมันใช่อะ เอ้า ไข่แม่งสร้างไว้เหี้ยโคตรยากเลยสัส เผาโรงงานทิ้งไม่ใช่โรงงานแล้วมั้งเนี่ย สภาพแม่งต้องเป็นไอ้เหี้ยแว่น เชี่ยแว่นติ๋มๆอ่ะ วันแม่งหมกมุ่นกับเกมอ่ะเอ้าไอ้เหี้ยแกไอ้สัตว์ โอ้ยลอยเลย เชี่ยแว่นแม่งสร้างเกมไอ้เหี้ย โดดไป โดดไป โดด โดดโดดโดดฮ่าฮ่าโอ้ จุ๊บไปอะไรวะเนี่ย มากูมาทัน เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ เฮ้ยเหยียดแค่กูมาขนาดนี้ได้ไงวะโคตรเจ๋งอะ มา มา เรียนรู้แล้วว่ะอีฟ้าเฮ้ยถอยมาถอยมาปึ๊บเฮ้ยไม่ทัน อย่างนี้แหละ เย่เอาเชี่ยไม่ถึงเอาแล้วไงล่ะซวยแล้วไงล่ะกู เอา ชิปหายสารมาถึงนี่ เมื่อกี้ไม่เหยียบหลังเต่าตึ๊บตึ๊บตึ๊บโคตรเจ๋งอ่ะ อ้าวเหี้ยไม่เจ๋งนะไอ้สัส ตึ๊ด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 มา จุดนี้แหละจุดสำคัญ เอาเชี่ย ไม่โดดมาวะไอ้เชี่ยเซ็งเลย โดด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 แต่เหยียบแม่งเลย มา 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 ฮึบมาห้าสุดสเต็ปฮึบจุ๊บ เฮ้ยเย่โอ้เย่ เอออะไรอย่างนี้ เฮ้ยอย่าตกอย่าตกอย่าตกเฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ ไงต่อวะ เฮ้ยเสียงอะไรตกใจเนี่ย เฮ้ยอะไรอ่ะว้าว แท่งไฟ เฮ้ยไปแล้วไปแล้วเฮ้ยอะไรอ่ะ แท่งไฟมาแล้ว เฮ้ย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 อย่า เฮ้ยไอ้เหี้ยเส้นชัยเส้นชัยเว้ยกูทำได้แล้วโอ้เย่โอ้เย่ เย่เย่ เฮ้ยถอยมาถอยมาถอยมาเฮ้ยอย่าตาย ไอ้เหี้ยเสียวเนี่ย กูจะชนะแล้วเพื่อน มันไปแล้วมันไปแล้วเฮ้ยถอยมา เชี่ยโคตรยากเลย ไปเลยไปไอ้เชี่ยไม่ทันถอยมาจึ๊บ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  เชี่ยมันยากจังวะ ว้าย
โอ้ย
เย่เอ้ย ทำไม วะทำไมต้องโดนด้วยวะ แม่งโหโอ้โหเสียเลย ที่จะผ่านอยู่แล้วอ่ะแม่งโคตรสุดยอดอ่ะ แซดที่อะไรมึงอ้าว Y ที่อะไรวะ สัญลักษณ์ที่อะไรวะ ไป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  เออ มามามา เฮ้ยระวังระวังระวัง ระวังระวังระวังเออ เฮ้ยอะไรอะ เชี่ยเลยวะไอ้สัตว์ เฮ้ยเฮ้ยรอก่อนมีเสียงมีเสียงมีเสียง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไฟ ไอ้ลูกเห็ดเหี้ยตรงนี้มีเส้นชัยเว้ยเอาแล้ว เส้นใจ ลอนไปแล้วก็ลอนไปแล้วก็ เฮ้ยทำมา เฮ้ยเฉียวหัวสัตว์เสียว เย้ ว้าวผ่านแล้วเว้ย เหี้ยใครแม่งสร้างปราสาทไม่มีพื้นไม่มีเหี้ยอะไรพ่อมึงตายเมื่อไหร่หัวผ่านแล้วสุดยอดเลยเฮ้ย กี่คะแนนวะเนี่ย เย้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้เย่โอ้เย่เฮ้ยเย่เย่ ไปเลยเพื่อนไปต่อเลยเพื่อน ตืดตืดตืด ตืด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  ตืดตืดตืดเย้เอ้าเฮียเออกูรู้แล้วแหละเกมเฮียนี่มันต้องมีอย่างนี้สัตว์ ซึ่งกูก็ต้องโดดไปที่นู้นให้ได้ ฮึบฮึบเอ้าเชี่ยไม่มีเหรอวะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่กูต้องไปให้ถึงกูต้องไปให้ถึงฝันให้ไกลไปให้ถึงโอ้ยเย่ เอา เชี่ยไปไงถึงจะถึงวะ
คณะดนตรี
ต้องโดดสองจังหวะเว้ย ฮึบ ฮึบ เฮ้ยไม่เห็นถึงเลย หรือว่ามันต้องโดดสเต็ปสองที ฮึบ เฮ้ยอย่าเพิ่ง เฮ้ยจึ๊บเฮ้ยเกือบถึงแล้วเว้ยเกือบถึงแล้วเว้ย มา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  ถึงจะ อะไรวะ แม่งโดดแล้วก็ไปเลยแน่เลยเชื่อวะ เชี่ยตรงนี้แม่งยากจริงอะ เฮ้ยโอ้พอ กูพอละไอสัตว์เหนื่อย ไอ้เหี้ยเกมเหี้ย